คืบหน้าล่าสุดนะคะในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ย
ครับผม อืม
ก็อย่างที่ทราบว่าระบบ Cell Broadcast หลักมันยังมาไม่ถึง
ครับ
ล่าสุดนะทางนายกก็มีการประชุมกับทีมใหญ่นะคะ มีทั้งท่านอนุทิน มีทั้งคุณประเสริฐจาก DE นะ แล้วก็มีทั้งทางกสทช.เนี่ย
ครับ อืม
ก็จัดการเคาะ2อย่าง
ครับ
1คือตัดขั้นตอนที่จะต้องผ่านกสทช.ออกไปเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้ดีนะ
อา แล้วเข้าบริษัทมือถือเลย
ก็คือจากปภ.เนี่ยสามารถส่งข้อความได้เลย
อาครับ
ซึ่งตอนนี้ถ้าใช้ระบบเดิมที่ก่อนหน้านี้มันคือ SMS มันส่งได้ทีละ 200,000 ข้อความ
อืม
ตอนนี้เขาก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่ทำได้คือ Cell Broadcast แบบ Virtual เข้าใจว่าจะทำแบบออนไลน์นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยจะสามารถใช้กับระบบAndroid ได้แล้วนะคะ
ครับ
จะสามารถส่งแบบ 50 ล้าน เลขหมาย
คลิกเดียว50ล้านเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ 50 ล้านหรือว่า เป็นหลัก 10 ล้านค่ะแต่ที่ลังเลนี่คือแค่นี้ค่ะ
อืม
แค่แบบว่า iOS กับ Android อันไหน 50 ล้าน อันไหน 70 ล้าน อันนี้มันจะยังสลับกันอยู่
iOS 50 ล้านฮะ Android เนี่ยมี 70 ล้าน
iOS 50 ล้าน Android 70 ล้าน โอเคค่ะ ก็คือ
เออ
Android เนี่ยใช้ได้เลย
ครับ
แต่ iOS เนี่ยยังไม่ได้
กำลังประสาน
ซึ่งก็ให้ทางกสทช.ประสานนะคะ กับทางบริษัท Apple ให
อืม้
เร่งปรับระบบให้มันสามารถใช้
ครับ
ไอ้ Virtual Cell Broadcast นี้ได้ด้วย
เดี๋ยวเข้าใกล้หน้าน้ำแล้วก็หวังว่าระบบนี้จะได้ใช้นะ
หมายถึงหวังว่าจะให้น้ำท่วมเหรอ
อืมไม่ใช่
ถึงหวังว่าถ้าน้ำท่วมแล้วจะได้ใช้
ถ้าน้ำท่วมแล้วระบบนี้จะได้ใช้นะเออ
ค่ะ นะ ส่วนระบบจริงก็คือจะมากรกฎาคม
ครับ
นอกจากนี้ก็มีการพูดถึงเนื้อหาด้วยนะ ซึ่งโบคิดว่าหลังจากนี้คงปรับกันแล้วล่ะนะคะ
อืม ครับ
ว่าจะไม่มีเนื้อหาที่เยินเยอะ
เออคือคงงงมากเลยว่าใครเป็นคนส่งเนื้อหาใครเป็นคนแบบว่าสกรีนเนื้อหาก่อนที่จะส่ง
ช่างเขาเถอะ เอาเป็นว่าเขาได้รับบทเรียนแล้วละกัน
เออนะครับมา
<chuckles>